ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูด
ถ้ารู้ว่าป่วยแล้วจะมีคนดูแลดีขนาดเนี้ยรู้งี้กูบอกมึงตั้งนานละ
เดี๋ยวกูตัดให้โดนเนื้อเลย
อืมเดี๋ยวกูเจ็บ
ปากดี อืม ถ้ามึงได้เป็นนักดนตรี มึงอยากแต่งเพลงอะไรอะ
อืมยังไม่รู้เลยอะ แต่รู้ว่าตอนนั้นอะ ใช้เพลงแค่บอกว่ารักเธอจีบใครบางคน
มั่วละ เล่นให้ผู้หญิงต่างหากอะ
อะไรกูอะตั้งใจเล่นให้มึงฟังเลยนะ ไม่งั้นกูจะไปอยู่ในตู้โทรศัพท์ให้โดนยุงกัดทำไม มีแต่มึงละที่ไม่รู้
จริงเหรอ
ถ้ากูหายนะ มึงรอฟังเพลงที่กูแต่งได้เลย
อืม กูจะรอนะ เสร็จแล้ว
แต่ถ้ากูไม่หายอ่ะ กูอยากให้มึงเปิดแฟลชไดรฟ์อันนี้ดูนะ มันคือความทรงจำทั้งหมดของกูอ่ะ ไม่แน่ อาจจะมีมึงในนั้นก็ได้นะ
มึงแช่งตัวเองทำไมเนี่ย ไม่รู้อะ กูยังไม่เอาไว้ตอนเนี้ย เพราะกูเชื่อว่า ยังไงมึงก็ต้องหาย มึงเชื่อกูนะ
ครับคุณหมอนัท เอ้าแล้วเย็นนี้จะทำอะไรให้กูกินอ่ะ
เอาผัดกะเพราเหมือนเดิมป่ะ
เอาเอา
ทำไมมึงชอบกินผัดกะเพราจังวะ
เอากะเพรามึงอร่อยสุดในประจวบละกรุงเทพยังไม่อร่อยเท่ามึงเลยนะ กูเสร็จแล้วนะเสร็จยังอ่ะ มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
พอดีเพื่อนกูส่งเคสคนไข้มาให้ดูอ่ะกูเลยช่วยคอมเมนต์ไป
ถึงได้ปะ
บ้า เอา มึงพร้อมยังเนี่ย
อืม ก็พร้อมอ่ะ
ตอบให้มั่นใจหน่อยดี วี สอง กูอยู่ข้างๆสู้ๆ
พร้อมครับปีหนึ่ง
หิวปะเนี่ยภพ
อืมก็นิดหน่อยนะพี่
<laughs> หิวก็ทนไป
แล้วที่รีสอร์ทไม่ยุ่งเหรอ
ก็ยุ่งแหละแต่มันก็ เขาก็ดูกันได้อะ ผมนั่งก่อนไป โอเคปะเนี่ย
ก็โอเคนะพี่มาถึงขั้นนี้แล้วอะคงหนีไม่ได้แล้วแหละ
ดีละ งั้นเดี๋ยวพี่กับนัทไปคุยกับหมอก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
มึงเชื่อกูนะ มึงต้องได้ทำตามฝัน ทุกทีอ่ะมึงเป็นคนสัญญา แต่ครั้งนี้กูสัญญา
อ้าวหมอ เป็นไงบ้างครับขึ้นบอร์ดครั้งแรก
ก็ได้อยู่ครับอาจารย์หมอ
ไม่ต้องเรียกอาจารย์หมอก็ได้ผมไม่ได้แก่ขนาดนั้น เรียกผมพี่สรุตก็พอ
ครับพี่หมอสรุต
มีอะไรเนี่ยก็ปรึกษาผมได้ตลอดเลยนะ
พี่หมอเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยเรียนจบก็ต่อเฉพาะทางเลย
ไม่หรอกครับ ผมเชื่อนะยังไงพวกคุณก็ทำได้ สู้ๆครับ
อ้าวปืนชิน พี่หมอสรุตสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ รู้จักกันด้วยเหรอ
เรียนด้วยกันนะครับแต่ว่า นัดมันต้องไปใช้ทุนต่อที่ประจวบ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับพี่หมอ ไอ้นัทไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วเพลียมากไว้เจอกัน ยังไงเดี๋ยวกูโทรหาอีกที ขอตัวนะครับ
เชิญครับ
เจอกัน
ขอตัวนะครับ
เออนัทพี่เพิ่งคุยกับหมอต้ามาเรื่องที่นัทโทรมา หมอต้าบอกนัทหายไปเลยนะ
ก็ช่วงนี้ยุ่งๆอะครับ
ยุ่งเรื่องอะไรเหรอ เรื่องคนไข้พี่เปล่า
ก็ประมาณนั้นครับ
แต่นัทนี่เก่งมากเลยนะ รู้ไหมคนไข้พี่เนี่ยปกติดื้อมากพี่กับพี่แพทเนี่ยตื้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไม่ยอม นัดมาแป๊บเดียว คนไข้พี่ยอมเลย แบบเนี้ยไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วมั้งเราเล่นเราเล่น
เอ่อไอ้ผมมานั่งตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยไหม
ครับน่าต้องใช้เวลาก็เดี๋ยวพอส่งคนไข้แล้วก็ไปทานข้าวอะไรกันก่อนก็ได้ครับธีรภพไปไปกันครับ
หรือเป็นโชคดี ที่ในวันนี้ฉันได้กอดเธอไว้
ลองท้องก่อน
ขอบคุณครับ
น้องพี่มันพยายามรักษามาหลายครั้งแล้วอะพี่เคยจะพามันกลับประจวบด้วยนะแต่มันไม่ยอมไปพบมันบอกมันไม่อยากให้เพื่อนของมันเห็นมันในสภาพแย่ๆแบบนั้นอะโดยเฉพาะนัท ตอนแรกพี่ยังแปลกใจเลย อยู่ๆทำไมมันไปโผล่ที่นั่นก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ตลอดสี่ปีมันหนีไปโดยตลอดเลย มันบอกมัน กลัวความทรงจำของที่บ้านอะ ทั้งพ่อแม่ ทั้งเพื่อน แล้วก็นัท แต่ตอนนี้พี่ว่าพี่เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมมันถึงยอมผ่าตัด
ทำไมล่ะครับ
พี่ว่านัทรอถามมันเองดีกว่า ฝากน้องพี่ด้วยนะนัท พี่เชื่อว่านัทจะดูแลภพได้ดีกว่าพี่
ได้ครับพี่แพท
อยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีเธอ จะเก็บเธอเอาไว้เก็บในใจฉันและหวังว่าเราก็คงได้กลับมาพบกัน เมื่อตอนนั้นที่เราอยู่ด้วยกัน เรื่องราวนับร้อยพัน ยังฝังอยู่ในใจไม่ว่าผ่านไปนานสักแค่ไหนสุดท้ายกลายเป็นเธอที่หายไป หรือเธอต้องเสียใจ ช่วยบอกให้ฉันเข้าใจ อย่าทิ้งไว้เพียงแค่รูปเก่า
วิงการเดียนเลวิโอซา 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 เฮ้ย
อืมอืม
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
อืมอืม
กูไม่รู้เรื่อง
อืมอืม
มึงพูดอะไร
อืม ทำอะไรเนี่ย ปากกูดิชุ่มชื้น
โห คาถากูได้ผล
ได้ผลบ้าอะไรของมึงล่ะนี่ กูใช้อันนี้ ปากชุ่มชื้นหน้าจูบ
กูอยากชุ่มชื้นบ้างอะขอบ้างดิ
ไม่ให้เว้ย
เอ้า
แต่ถ้ามึงอยากปากชุ่มชื้นเดี๋ยวกูช่วย มานี่
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยบ้าเหรอกูไปแล้ว
ไปไหนมานี่ ไอ้นัท มาจูบกูก่อนดิอยากชุ่มชื้นไม่ใช่เหรอ อืมไอ้นัท
อ่ะเล่าถึง อี พี นี้หน่อย อี พี นี้นี่มีการคุยกันที่ตรงซีนตรงทะเลด้วยเป็นไงบ้าง
กูมองเขาจากมุมเล็กๆ แล้วหวังว่า วันหนึ่งกูคงจะได้มีความสุขในแบบที่เขาเป็นอ่ะ กูขยัน ตั้งใจเรียน ก็จะได้มีคนเห็นค่ากูบ้าง กูมีความสุขมากนะเว้ย ที่กูได้ตามหาฝันกับเด็กผู้ชายคนนั้นอะ
ก็จริงๆซีนนั้นอ่ะเป็นซีนที่ น่าจะ dialogue ยาวที่สุดของเติ้ลละใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นซีน dialogue ยาวสุดเกือบซีนหนึ่งเลย top top ซีนหนึ่งเลย
เออเออ top top น่าจะ top rank เลยอะ top three เลยอะของของเรื่องนะแล้วก็จริงๆซีนเนี่ยแมนว่ามันเป็นซีนที่ดีเพราะว่า
ใช่ใช่
เหมือนคือตอนแรกอะภพอาจจะเคยบอกนัทไปละแต่อันเนี้ยเหมือนอะภพอะได้เข้าใจนัทจริงๆแบบมันคือการเคลียร์ใจครั้งใหญ่ที่สุดของเรื่องแล้วอะที่แบบเราอะรู้สึกว่า
อืม
เออมันมีทั้งเรื่องของอดีตมีทั้งเรื่องของช่วงเวลาที่หายไป
แล้วก็ปัจจุบันที่เราอยู่ด้วยกัน
และปัจจุบันที่กำลังจะไปถึง
ใช่กำลังจะไปถึง
เออเหมือนแบบมัน combine ทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วแบบทำให้สองคนเนี่ยมันเข้าใจกันมาก
ใช่พอเราได้แบบเออได้มากลับมาอยู่ด้วยกันอีกทีแล้วเราได้ปรับความเข้าใจตัวนัทได้เข้าใจภพอย่างจริงๆแล้วภพก็ได้เข้าใจมุมมองของนัทแบบจริงๆทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้คุยกันลึกๆแล้วทำให้มันอนาคตมันจะได้สัมผัสสานสัมพันธ์กันไปต่อได้ในอนาคตต่อไป
ๆใช่ ใช่ใช่ ผมถึงเพราะว่าแบบถึงภพจะบอกนัทไปแล้วว่าเป็นมะเร็งตั้งแต่ อี พี ที่แล้วใช่ไหม อี พี สี่อ่ะแต่แบบจริงๆแล้วภพก็ยังบอกไม่หมดเพราะแบบมันก็ยังมีที่คนพิมพ์มากันว่าแบบเอ๊ะภพไม่ตอบนี่ว่าระยะที่เท่าไหร่
อ่าใช่ อ่าใช่
ภพไม่ตอบนี่จะเป็นยังไงซึ่งแบบจริงๆพอซีนเนี่ยพอ อี พี นี้ใช่ไหมแบบ นัทมันรู้ความจริงทุกอย่างละเป็นมะเร็งกระดูกระยะเท่านี้จะเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
อืม
เออแบบมันก็เลยเป็นการเปิดใจกันจริง
ใช่นะเรื่องตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราได้เคลียร์หมดแล้วทั้งเรื่องของอดีตจนมาถึงปัจจุบันแล้วเราจะเดินทางต่อไปด้วยกันยังไงในอนาคต
ๆใช่ เออใช่ใช่มันเหมือนตอนเนี้ยคืออยู่ตรงทางเลือกละ
อ่าใช่อยู่ทางเลือก
ว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ต่อไปจะเป็นยังไง
อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ซีนนี้ก็ยากนะตอนถ่ายใช่ไหม
ยากยากยาก
เออตอนจำได้ว่าปั้นกันอยู่เหมือนกัน
ทั้ง ส สถานที่ตอนแรกก็ไม่ได้จะคุยกันว่าเป็นเป็นการนั่งนั่งตรงชิงช้าตรงนั้นแต่ว่า
เออใช่ ชิงช้า
ทีม art ก็ไปหามาให้ได้จนได้
เออโอ้อันนั้นงงจริงตอนแรกแบบคุยกันว่าเออนั่งริมหาด
อ่าใช่
สักพักเดินเข้าเซ็ตเอ้าชิงช้างง
ชิงช้าก็เออก็กลายเป็นแบบเอออีก feel หนึ่งดีนะ
ชิงช้าไม่พอชิงช้าไม่ปลอดภัยด้วย
ชิงช้าไม่อะไรด้วย
นั่งนั่งอยู่แม่งโยกมาทั้งต้น <laughs> ใช่ใช่แต่แบบก็ทำให้ซีนนั้นอ่ะมันออกมาดีเพราะแบบ
มดด้วย
ด้วยพอมันเป็น long take แบบของ dialogue ยาวมากใช่ป่ะแบบ เติ้ลเองเวลาเล่าอ่ะมันจะมีคนมันเป็นคนที่เล่าแล้วมันออกที่แววตา เออจริงอันนี้คือที่แมนคิดนะเพราะแมนเป็นคนที่แบบรับส่งบทกับมันใช่ไหมแต่แบบเรารู้สึกมันเล่าแล้วออกที่แววตาแบบเฮ้ยเนี่ยแบบ เรารู้สึกอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ยเลยแบบ เออมันดีมันเลยเป็นซีนที่แมนก็รู้สึกว่ามันดีอีกซีนหนึ่งที่ชอบเหมือนกันครับ
<laughs> เรียกว่าเป็นการเคลียร์กันทุกอย่างครั้งใหญ่
ใช่ใช่
อืมอ่ะอยากให้ฝากถึง อี พี หน้าด้วยตอนนี้คือกำลังเข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็ อี พี ต่อไปเนี่ยมัน เป็นจุดทางเลือกใช่ไหมอย่างที่แมนบอกไปแบบอยากให้คนรอดูกันว่าแบบเนื้อเรื่องของเราเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหนจะไปเป็นยังไงจะไปเวยังไง ใช่แบบแล้วจริงๆอ่ะมันก็ยังมีอะไรอีกในเนื้อเรื่องของตอนหน้า
ใช่ยังมีอะไรอีก
มันจริงๆมันยังมี detail อีก
เยอะ
ใช่
เยอะเลย
ใช่เพราะแบบหลายๆอย่างที่ทำไปก่อนๆอะไรเงี้ยถ้าไม่รู้คนสังเกตเห็นหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่เห็นคนพิมพ์มาแต่จะอาจจะไปเห็นใน อี พี หน้าอาจจะแบบ remind แล้วนึกออกว่าเอ้ย
อ๋อจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นี่หว่าอ่าใช่ความจริงทุกอย่างจะคลี่คลายทุกอย่างหมดเลยจะแบบว่าว่า
มันเคยมีมันเคยมีมาก่อนหรือว่ามันเคยเห็นอะไรประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นทำไมคิดอย่างนั้นตอนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แบบมันได้
ใช่
เหมือนได้เล่าเพิ่มขึ้นกับขยายความในของเก่าที่อาจจะยังเราทิ้งไว้เป็นครูเออใช่ครับ
ใช่ใช่ ส่วนของตัวนัทก็ก็คือเรียกว่าเทใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ตัวภพร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
อืมอืมใช่
อืม อ่าให้ฝากครับฝากสุดท้ายแล้ว
ก็อยากให้ฝากอยากฝากซีรีส์เรื่องนี้กันด้วยนะครับ ตอนเนี้ยมาถึง อี พี ที่ห้ากันแล้ว แบบเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังถึงจุดทางแยกทางเลือกเลยว่าจะเป็นยังไง
ทางเลือก
ใช่แบบเหลืออีกไม่กี่ตอนก็จะจบแล้ว อยากฝากให้คนที่ดูซีรีส์เนี่ยแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามมากันด้วยนะครับสำหรับ The Yearbook The Series
ครับผม ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วกัน
ครับใช่ ทุกวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครับผมทางไลน์ทีวีครับ
ครับ ใช่
เดี๋ยว พี่อาจารย์หมอจะรีบไปไหนครับเนี่ย พี่อาจารย์หมอไม่อยากรู้เลยเหรอ ว่าผมคุยอะไรกับเขาบ้าง
งั้น เดี๋ยวกูจะกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วกัน
มีเพียงรอยยิ้มที่กลับเลือนหายไป จากหัวใจ นานแค่ไหนไม่เคยได้รู้
เรื่องเพื่อนสนิทที่มึงบอกอะ
ทุกครั้งที่ฉันนอนหลับตา
สายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆนะ
ยังคงมองเห็นแต่ใบหน้าเธอเพ้อฝัน
อยากให้มันต้องเป็นแบบกูอะ
และยังเก็บไปหวังว่าเธอจะกลับมา
ที่เป็นพี่ที่ไม่ดี
แม้ตอนสุดท้ายต้องจากลา
ที่แสดงออกคำว่ารักไม่เป็น
อยากจะขอเพียงสบสายตาหา กัน ดังความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง